แกงเลียงผักรวมกินกับน้ำชุบ หมูสามชั้นทอดและก็ปลาเค็มกับข้าวบ้านๆหรอยที่สุดแล้วค่ะ แกงเลียงทำง่ายๆ ใส่แต่เคยกุ้งปรุงรสน้ำตาล ผักก็จะมีบวบยอดน้ำเต้าและก็ยอดชะอมค่ะ ได้ผักสดๆพันนี้น้ำแกงเลียงหวานน่าสดมากเลย แกงเลียงเสร็จแล้วบูมจะลวกผักเพิ่มมากินกับน้ำชุบ มีผักกูด ยอดอม ลูกเขือ แล้วก็ลูกตอค่ะ ลูกตอถ้าได้เม็ดแก่ๆเอามาต้มกินกับน้ำชุบ เนื้อจะมันๆหรอยมากเลยค่ะ ส่วนน้ำชุบบุ๋มถ่ายคลิปมาไม่หมดค่ะวันนี้ ทิมพริกหัวหอมบัวเทียมพอยาบๆ ตามด้วยเคยน้ำตาลและก็น้ำส้มนาวค่ะ ส่วนใครที่อยากได้วิธีทำน้ำชุบย้อนแลคลิปก่อนหน้าที่บุ๋มเคยลงไว้ได้เลยค่ะ หมูสามชั้นปรุงรสน้ำปลาแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปสักนิด ส่วนปลาเค็มจะเป็นปลาสลิดแดดเดียว เมนูมีแต่ของหรอยๆทั้งเพข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะ <laughs>